有人。
หนูก็อยากจะบอกแม่ว่า ไม่ต้องแอบถ่ายอะไรหนูบ่อยหรอกบางทีมันไม่ดูดีเลยอ่ะ แล้วก็ชอบเอาไปโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็มีความสุขอ่ะ แล้วก็ มันไม่ดูดีเลยหนูก็ไม่ค่อยชอบอ่ะ แต่ว่าพูดไม่ได้
有人。
I love you.